คนเราเกิดมา มีอายุยืนยงก็เพราะว่าไม่ปลดปลงชีวิตสัตว์ เกิดมาร่ำรวยทรัพย์สมบัติก็เพราะว่าชอบบำเพ็ญทาน เกิดมามียศศักดิ์กฐานเพราะไม่ขี้อิจฉา เกิดมามีรูปร่างงดงามโสภาเพราะไม่ขี้โกรธ เกิดมาไม่มีโรคภัยให้ทุกข์ให้โทษเพราะไม่ชอบทรมานสัตว์ เกิดมามีชื่อเสียงไม่วิบัติเพราะชอบรักษาศีล เกิดมาไม่ถูกคดีหรือถูกติฉินเพราะไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น เกิดมามีบริวารดาษดื่นก็เพราะว่ามีเมตตา เกิดมามีปัญญาเพราะชอบฟังเทศน์ฟังธรรม หลวงปู่จึงเทศน์ตลอดชีวิตเผยแผ่ธรรมตลอดชนชีพของหลวงปู่ คนเรานี้หนอเกิดก่อสังขาร เพราะกรรมบันดาลให้เราเห็นผล สัตว์โลกหมุนเวียนหันเหียนเวียนวนเพราะกรรมของตนส่งผลเกิดมา อายุใครสั้นมาพลันตายจาก ฆ่าเขาไว้มากชาติก่อนนั้นหนา เกิดมาชาตินี้กรรมตามบีทา ต้องมรณาเสียเมื่อเยาว์วัย เกิดมายากจนขัดสนเงินทอง เพราะหวงข้าวของไม่ต้องสงสัย มีคนมาบอกออกปากเรี่ยไร ก็ไม่เคยมีใจในบุญสุนทาน เป็นคนตระหนี่ที่เรียกว่าขี้เหนียวเก็บเงินอย่างเดียวเพราะหลงสังขาร พระเถรเณรชีไม่มีเจือจานเกิดมาจนอานขอทานเขากิน บางคนเกิดมาสง่าด้วยยศ ไม่เคยคิดคดอิจฉาใครสิ้น มีมุทิตาอยู่ในดวงจินชาตินี้ระบินชื่อเสียงระบือ บางคนเกิดมาโสภาผุดผ่อง รูปร่างเอี่ยมอ่องใครมองร้องหือ หล่อสวยสครานชาวบ้านเลื่องลือ ก็เพราะใจไม่ถือเอาโทษโกรธใคร ยิ้มแย้มแจ่มใสในการทำบุญกุศลอุดหนุนให้หน้าตาสดใส ปฏิบัติพ่อแม่ยิ้มแต้ชื่นใจบุญส่งผลให้ใบหน้าโสภิน บางคนนั้นหนาเวลาทำบุญ จิตใจเคืองขุ่นในบุญทั้งสิ้น เกิดมาชาตินี้มีอันจะกิน หน้าตาเขาสิ้นโสภินโสภา คนชื่อเสียงดีไม่มีวิบัติชาติก่อนเคร่งครัดอยู่ในศีลห้า ศีลปรุงชีวิตติดตัวเขามาชื่อเสียงลือชาใครด่าไม่ลง บางคนชาตินี้มีคดีเยอะ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอขึ้นศาลจนหลง เพราะชาติก่อนนั้นเขาชอบยุยง นินทาส่งส่งไม่ตรงความจริง มาชาตินี้หนาต้องถูกหาความ ชื่อเสียงเลวทรามไม่งามสักสิ่ง ถูกศาลตัดสินหมิ่นเขาจริงๆ ไม่รอประวิงนอนกลิ้งในกรง บางคนเกิดมาสง่าชื่นบาน มีศักดิ์อัครฐานบริวารสูงส่ง จัดงานทุกทีมีคนจำนงแจ้งความประสงค์ร่วมวงฉันทา คนมีบริวารให้การเสริมส่งชาติก่อนเขาสงเคราะห์คนและสัตว์หนา ทำบุญทุกที่อุทิศผีเทวดา เขามีเมตตามาแต่ปางบัน ทั้งหลายทั้งปวงนี้กระดุมเม็ดแรกติดถูกเม็ดต่อไปก็ถูกหมดฉันใด วันนี้เราท่านทั้งหลายเดินทางมาด้วยจิตใสด้วยใจบุญ เราเดินทางมาแสดงพระคุณตอบพระคุณ กราบตอบแทนพระคุณหลวงปู่ด้วยความตั้งใจครับ